ครับพบกับช่อง Elephant Family น้องจูเนียร์นะครับ ไม่ใช่ของกินลูก ไม่ใช่ของกิน นะเรามาดูเด็กๆกันวันนี้ เล่นขี้โคลนเต็มตัวเลยวันนี้นี่ นำทีมโดยคุณยายดาวเนี่ย คุณยายดาว แม่นาปุ้มโป้ย เบิ่งได้เบิ่งได้ยานไปหาเนี่ยเขา เดินยังไงไปเหยียบ ตอไผ่แล้วต้นหนาวเนี่ย เลือดไหลเต็มเลย แล้วคุณปู่ดูดิคุณปู่ดูดิ ไปเหยียบตรงไหนนะฮะ ไปเหยียบตรงไหน เลือดออกหรือเปล่า นี่แหละนี่แหละ วิ่งไม่ดูตามาตาเรือนี่ คุณปู่บอกแล้วว่าอย่าวิ่ง จะวิ่งไปยังหยัง จะวิ่งไปทำไม ปะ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 วิ่งวิ่งเอาอย่างนะ มันเป็นของกินเนี่ย แส่ใส่ซะแล้วเนี่ยฮะ จะกินบ่ ไฮโดรเจนเนี่ยจะมาล้างแผลให้ลูกเธอ เหยียบไป เหยียบเลยนี่ฮะ เหยียบตอไผ่นะครับ เหยียบตอไผ่เลยเนี่ย เลือดออกเต็มเลยนี่ หายซ่าไปทีนี้ หายซ่าเลยทีนี้ นี่บอกไม่เชื่อฟังเนี่ยอย่างนี้แหละ ไหนมารายงานตัวดิต้นหนาว รายงานตัวดิ ไม่อยู่กับที่นี่ ไม่ไหวเลย ตอนนี้ไม่เจ็บหรอกคืนนี้เจ็บแน่นอน นี่ ให้พ่อเต๋า เช็ดแผลดิเช็ดแผลดิ เดี๋ยวให้พ่อจ๋ามาก่อนแล้วทำแผลให้ รอยเลือด รอยเลือดหนูหนาวเนี่ย โอเค รอกัน เดี๋ยวพ่อจ๋ามาทำแผลนะครับ โอเค ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวทำแผลแล้วจะบอกอีกทีนะครับ จะมาแจ้งอีกทีครับ สวัสดีครับ